ไม่ทำตามกฎหมายค่ะ
ครับ
ถือได้ยังไงพี่ต้องคืนผม ไม่เจอผมไม่มีเวลาว่างพี่ก็เขียนใบสั่ง
สนับสนุนโดย Certainty New Wave เครื่องใช้ไฟฟ้าคู่ครัวไทย New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กริ้งนะครับเช้าวันนี้เดี๋ยวเชิญเรียนวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ
Butterfly Effect
เออ
อืม
เด็ด
butterfly ผีผีเสื้อ
เอ่อ แต่อย่าเพิ่งไปนึกภาพตามที่พูดไว้
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว คราวนี้ร้าวไปทั้งเกาะภูเก็ต เกิดเหตุอะไรขึ้น เป็นภูเก็ตที่เหตุโหดเหลือเกินจริง ๆเป็นการคือหลายท่านไม่ได้ไม่ได้ชมข่าวนี้
อืม
ค่ะ
อธิบายสั้นนิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปตามข่าวกัน เรื่องเรื่องก็คือมีฝรั่งภูเก็ตเนี่ยเขามาเช่าบ้านหลังหนึ่งบ้านหรูริมทะเลเดือนละล้าน
ครับ
โอ้
โอ้โฮ
หรือ ใช้คำว่าโคตรได้ไหม
รวย
เดี๋ยวนะ
โคตร
ไม่ได้ซื้อด้วยนะเช่า
โคตรหรูโคตรรวยเช่า
ค่าเช่าเหรอ?
ปีหนึ่งเช่าสิบสองล้านเลยเหรอ
เดือน เอ้ยรวยมาก
งานเลยวะ
โอ้โฮ
แล้วมันติดชายหาดเอาล่ะ
โอ
เออ
้
หาดเนี้ยชื่อเราจะไม่ค่อยคุ้นหาดยามู เราจะรู้จักป่าตรงป่าตองรู้จักนะครับอยู่ดีๆเนี่ยก็มีคุณหมอสาวชื่อว่าหมอปลาย
ครับ
หมอปลายไปทานอาหารอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
แล้วแกก็เดินริมชายหาดทะเลทะเลประเทศไทยเยอะได้หมด
สาธารณะ
สาธารณะ
เออไม่มีคนเป็น
เออ
ก็เดินไปเดินมา
เจ้าของ
พอเดินไว้สักพักจะย่อยอาหารก็มานั่งปรบอยู่ตรงนี้ ปรบอยู่คือไอ้ข้างหลังผมนี่
ไอ้บันไดเนี่ยเห
ครับ
เนี่ยหน้าบ้านฝรั่งสวิส
รอ
เออ
อ๋อ
ตัวจี๊ดเลย จี๊ดขนาดไหนฝรั่งเขาหวงโคตรหวงที่เขาเดินมาแล้วไล่ไล่ฟัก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 
ค่ะ
ฮะ
เขาจะกินปัดฟักฟัก
โอ้ ไม่ใช่กินผัก
ฟัก
ฟักฟัก
ไม่ได้กินผลไม้ไทยนะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้กินผักไทย ฟักคำดา
ด่า เออ
ดาเสร็จหมอโดนเอาตีนถีบตรึกเข้าไป
อุ๊ย
อ้าว
เหตุการณ์นี้ ถีบคือไม่ได้ทำร้ายร่างกาย เหมือนกับพวกช่างกลตีกันแต่ว่าถีบหลังหมอ
เออ ครับ
ถีบออกจากบันไดอย่างเงี้ยเหรอ
เวลาเราเจอหมอเราต้องไหว้เขา
อ๋อ
ค่ะ
คือยันไม่ให้นั่งอยู่บนบันไดบ้านเขา
ข้าไล่นี่คือบ้านกูอารมณ์แบบนี้
โอ้โฮ
โอ้
แปลกันง่ายๆแบบนี้ เหตุการณ์นี้หมอบอกว่าไม่พอใจ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่การสะกิดกันธรรมดา แต่มันคือการหยามศักดิ์ศรีคนไทย
เอฟเฟกต์เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวครับคุณผู้ชม มาดูกันว่าเหตุการณ์นี้มันสะเทือนไปขั้นไหน
ฮะ
เออ
ตำรวจสะเทือนแน่จังหวัดสะเทือนแน่นะฮะ
ค่ะ
และพี่ฝรั่งเดวิดท่านนี้ก็เตรียมสะเทือนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะอะไรตอนที่ตำรวจบอกจำได้ไหมว่า คุณหมอคุณไปเนี่ยนั่งบันไดบ้านเขา
บุกรุกบุกรุก
บุกรุกที่เขานะ
บุกรุกนะคุณอาจจะเจอคุกสี่ปี
คุกนะ
ถามพี่ตำรวจสภ.ถลางตรวจสอบแล้วยังว่าบุกรุกจริงหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาเกี่ยวข้องจริงๆ และเขาตรวจสอบให้พี่ตำรวจแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวหน้าแหกกันได้เลย เพราะว่างานนี้มีหน้าชา บันไดที่พี่ฝรั่งคนนี้บอกว่าเป็นบ้านเขาสร้างรุกล้ำพื้นที่สาธารณะครับ
โอ้โห
ตั้งแต่ขั้นที่สองเป็นต้นไปจนถึงขั้นที่สี่แล้วคุณหมอนั่งขั้นไหนขั้นสุดท้ายแปลว่าจุดที่คุณหมอนั่งอยู่นั่งอยู่ในพื้นที่สาธารณะ
โอ้
สั่งให้มีการรื้อด่วนเลยนะครับ ภายในสาม
นี่คือเยาวชนล้วนๆประเทศไทยฮะ
ครับ
อืมพูดถึงเรื่องของเยาวชนลงสนามกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวพาลงไปสนามฟุตบอลค่ะแต่ไม่ได้ไปดูเด็กเขาเตะบอลนะดูเขาเตะกัน
อื เรื่องเหล่านี้มันมันถึงแบบโผล่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยอ่ะ
บ่อยไหม เออเจอบ่อยมากเลย
จริงๆชี้แจงได้นะถ้าเกิดผู้ชายเขาบอกว่าเขาเลิกกับเมียเขาโกหกอะไรก็แบบเออเปิดหน้าออกมาว่ากัน
อืม
ฮะ
อืม
แต่ถ้ายังยืนยันเอาผัวชาวบ้านเนี่ยอนาคตทางการเมืองน่าจะไม่สดใสแล้วล่ะค่ะแบบเนี้ย
ครับ
ใช่
เออเพราะคนก็พูดกันเป็นขี้ปากคนนี่เจ็บปวดนะคุณผู้ชม
ฮะ
เออ
แล้วถ้าไม่รู้ว่าเมียหลวงก็ถือทะเบียนสมรสด้วยหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห
แล้วจะลามเป็นผู้ช่วยนะจะ
ฟ้องได้เลยนะ อืม
เออ
ลามไปถึงตัวท่านสสด้วยไง
นั่นนะสิมันเสีย
อืม
ฮะ
ชื่อไปกันหมดเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของความซีกันหน่อยคุณคิดว่าคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่เกินครึ่งชั่วโมงซีกันปะ
อุ้ยมันจะไปซีกันได้ยังไง
เพิ่งรู้จักกัน
เดี๋ยวมาดูตัวอย่างคู่นี้เลยค่ะคุณผู้ชมเพิ่งรู้จักกันแป๊บเดียวมันสนิทกันถึงขั้นที่ว่าจูงมือกันไปชิงทรัพย์คนอื่นได้อ่ะ
อุ้ย
So what is the next big thing? Well, Galaxy believes the next big thing is you.
Me?
Yes! Because of the power of Galaxy A I, you'll open up so many possibilities. The next big thing is you.
เฮ้ออยากจะพักแต่โดนงานทัก ก็เปิดโหมดพักกับเลสแต็ก เปิดความอร่อย กับความกรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ เปิดโหมดพักเปิดเลสแต็ก
ไอแบบมีเสมหะ ละลายเสมหะด้วยโซแมกตัวยาคาร์โบซิสเตอีนอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ดมีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะไม่ได้ แต่คุณลองใช้ Downy Garden Bloom ได้ ด้วยเทคโนโลยี Anti Dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลูม ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับเขา เจจะกลายเป็น นักโภชนาการ พ่อลูกอ่อน บิวตี้ซาลอน ทั้งหมดที่เจเป็น เพราะอยากให้เขาขนสวย ตาใส แข็งแรง มีแมวต้องมีโอ
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวัน ฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
นี่คือพรีเซนเตอร์ที่อายุน้อยที่สุดของตราเด็กสมบูรณ์ แล้วน้องเขาอยากจะขายของเอง หืมอะไรนะ พี่ๆใจอ่อนไปซื้อกันหรือยังครับ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์กลิ่นหอมปลาทะเลแท้ ไม่ฉุนไม่คาว อร่อยโดด
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-carnitine มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่สิบบาท
ออกจากกรอบเดิมๆ ใช้ชีวิตฟินแบบไร้ขีดจำกัด ยามาฮ่าฟินใหม่ รับประกัน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
เรื่องแดดเบลล่าเอาจริง เค เอ ยู วี Whitening Soft Cream ช่วยปกป้องแบบ double ช่วยคุมมัน ซึมไว สยบแดดเอาจริง บางเบาเอาอยู่ กันแดดต้อง เค เอ
ถ้าคุณไอแบบมีเสมหะ มาบรรเทาอาการไอด้วยมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะที่มีตัวยาอะซิทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม ละลายน้ำได้เร็วช่วยละลายเสมหะและลดอาการไออย่างมีประสิทธิภาพมิวเคลียร์เม็ดฟูละลายเสมหะรสมะนาวบรรเทาอาการไอ
Mega We Care
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ three in one ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
เช็คผมด่วน เฮ้ย เช็คผมด่วน ชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice three in one สิ ให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice three in one ใหม่ ยิ้มที่ perfect คือยิ้มให้สุดในแบบคุณ Colgate Optic White โอ ทู สัมผัสความอุ่นของ Active Oxygen ให้ฟันดูขาวขึ้น เริ่มต้นใน สาม วัน ยิ้มมั่น สวยมั่น
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
จะอยู่ที่ไหนผิวก็โดนทำร้าย ช่วยปกป้องผิวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนด้วย ใหม่วาสลีนเซรั่มกันแดด ห้า มิติ ช่วยปกป้องผิวจากทั้ง ห้า ปัจจัยร้าย ผิวดูใสไกลจุดให้คุณออกไปสนุกให้สุดอย่างมั่นใจ สูตรใหม่บางเบากว่าเดิม
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบ เมษายนนี้
สนับสนุนโดย นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว ลูกชิ้นเรือสามรำ เขียนไม่ผิดแต่ผิดที่ไม่ได้ลอง อามาโดโกคอลลาเจน ทนด้วยคอยทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ แคเรียคอปเปอร์ ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
แปดโมงยี่สิบสามนาทีคนเพิ่งจะรู้จักกันนะจะสนิทสนมกันได้สักแค่ไหนคุณผู้ชมคือถามว่าคนแปลกหน้ารู้จักกันสักประมาณครึ่งชั่วโมงคุณสนิทกันปะ
อืม ไม่โอ้จะจะเรียกว่าคนรู้จักยังยากเลยพี่กิ้ง
ไม่รู้จักเลยดิ
ไปนั่งกินข้าวด้วยยังไม่กล้าเลย
เออ
เออ
แต่ว่าครั้งนี้เขากล้าที่จะชวนกันไปทำเรื่องแย่ๆค่ะ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดตอนแรกนึกว่าเพื่อนกันที่ไหนได้ไม่ใช่นะเสื้อขาวไม่ได้เกี่ยวเขาเป็นรปภค่ะคุณผู้ชมส่วนไอ้สองคนเนี้ยดู
เนี่ยสามคน อ้าว
มันต่อย
ให้มันจำในหัวดิ
ไม่จำมันไม่
มันมันก็จะ
ไม่งั้นมันจะเข้าไปพักร้อนไง
กลัว ไม่งั้นมันจะยิ้มเหรอ
มันมีเคสหลุดพี่ต้น
มันเดินมันยิ้มมาเลย
มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่ออกจากเรือนจำแล้วเป็นแบบนี้ไง มันก็จะมีเคสที่สอนได้
อืม
กับ
กับพวกที่สอนไม่ได้
ไอ้บัวใต้น้ำเงี้ยเหรอ
เออแล้วต้องทำยังไงอ่ะ
เออระดับเนี้ย มันจะมีอีกเหล่าหนึ่งเพื่อนเพื่อนชอบด่า
เราเลย ค่ะ
มันจะปกติบัวมีสี่เหล่า
ที่เรา
เออ
เออ ก็จะมีบัวในตมต่ำกว่าบัวในตมคือบัวเต่าถุย
เออ
รู้จักไหม
เต่ายังคายทิ้งอ่ะ
เออพอกินปุ๊บ
ทุยออกมา
เขานึกภาพตามเลย
เออไม่แล้วเราจะทำยังไงกับไอ้คนพวกนี้พอแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็ปล่อยมันออกมาอีกแล้วโดนจับ
เนี่ยเนี่ย
อืม
ได้ก็เป็นรอบที่เจ็ดแต่ความปลอดภัยของชาวบ้านนะคะ
อืม
ที่เราต้องนั่งรถเมล์เลิกงานเราไม่มีรถขับนี่นั่งรอรถเมล์ตำรวจฝากเตือนนะนั่งรอรถเมล์เล่นมือถือ
ทำบุญ
เออ
ตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์
แล้วแล้วมันยังไงอะพี่พี่กิ้ง
ทำอะไรได้
นี่เหรอชีวิตชีวิตดีๆที่ลงตัว
คุณทำอะไรได้
คือคือเราก็ต้องการเราให้เราใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยไม่ใช่แบบนั่งปุ๊บ
เออ
ใครจะมาไถเงินกูปะวะ
เฮ้ยพี่กิ้งใช้วิธีนั้นจริงๆ
ใครจะมา ทุบหัวเราหรือเปล่า
แล้วมันไม่มีความสุขเลยพี่บอล
มันระแวงไปหมดอ่ะ
แถวนี้มันมีร้านอาหารพี่กิ้งชอบนั่งกินข้าวร้านริมทางแล้วเวลานั่งก็เอาโทรศัพท์วางเอาอะไรวางนั่งนั่งกินอยู่เอ๊ะจะมีใครมาวิ่งปุ๊บหยิบโทรศัพท์แล้ววิ่ง
อืม
โอ้ยเสี่ยงมาก
หนีเปล่าวะ
เออมี
จริง
มี
มันมีอย่างนั้น
ไม่มีความสุข
มันระแวงไปหมดเลย
จริงๆ โอ้
นะฮะฝากด้วยแล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่อย่าให้แบบนี้มาเพ่นพ่านปะปนกับเราเยอะไม่งั้นมันไม่มีความรู้สึกปลอดภัยในการใช้ชีวิตเลยนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของการขับขี่นะครับคุณผู้ชมว่าทำไมเนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กอยู่แล้วแต่เราต้องหาอย่างอื่นเนี่ยมาปกป้องตัวเราด้วยหมวกกันน็อกสำคัญมากๆและเหตุการณ์นี้เป็นมอเตอร์ไซค์หลับในขี่อยู่ดีๆรถเริ่มเป๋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 จนคนเนี่ยไปพุ่งชนกับเสาแล้วหัวกระแทกเต็มๆ
ค่ะ
ฮะ
ปรากฏคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเข้าไปดูนะครับเฮ้ยเขารอดชีวิตเพราะใส่หมวกกันน็อกที่ได้มาตรฐานด้วยครับ
กินก๋วยเตี๋ยวบ้านเลขที่ ยี่สิบทับห้า
อืม
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เฮ้ยมันมาถูกเวลาว่ะ
ก็แล้วมันมาช่วงวันพระใหญ่ด้วยแล้วตัวคุณป้าอายุห้าสิบสามเดี๋ยวซื้อให้หมดเลยมาตอนถ้าดูจากกล้องวงจรปิดนะสามทุ่มสิบนาที
เออ
เออ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาที
ครับ
เออ
เพียบเลยว่ะคราวนี้
ไม่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
คราวนี้เพียบแล้วอ่ะ
วันพันกว่าเลขอ่ะ
กวาดกวาดไปให้หมด
เออ อ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราเนี่ยออกมายืนเป็นแผงเรียงในสตูดิโอให้รู้ว่านอกจากสูงแปดเมตรแล้ววิดีโอวอลเรายังยาวสิบแปดเมตร
คือพวกพวกนะพวกเราสูงแปดเมตรเหรอ
ถึงนู่น
ไม่ไม่สตูดิโอสูงแปดเมตร
อ๋อ
คนหรือเป็ด
เออ แล้วสตูดิโอที่มีวิดีโอวอลยาวเกือบยี่สิบเมตรขนาดนี้เราอุทิศให้น้องกะปิปลาร้าครับพี่กิ้ง
คาปิบาร่าค่ะพี่พล
แล้ววันนี้เราใส่กางเกงกะปิปลาร้าครับคุณผู้ชมเห็นไหม
วิดีใจมากพวกเราเอฟทันน่ะ
น่ารักมากเออคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะเคยได้ยินข่าวแล้วเพราะว่าไอ้กางเกงตัวนี้เป็นกางเกงที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขา
เออ
ฮะ
ทำขึ้นมานะครับเนี่ยแล้วเป็นรูปน้องคาปิบาร่า ไอ้ช่วงท่อนล่างของกางเกงอ่ะจะเป็นน้องกะปิปลาร้ากับของเพื่อน
เออ
อ๋อเพื่อน
มีน้องงูน้องจระเข้น้องกวางน้องนก
เออเออ
เออเออ
เต็มไปหมดเลยคือเขาเป็นสัตว์ที่เป็น
ค่ะ
อ๋อ
มิตรกับทุกตัวบนโลกใบนี้แม้กระทั่งสัตว์ที่กินเขา
ค่ะ โอ้
ก็ไป
เขา
ทีซีด้วย
เขายังเดินเข้าไปคุยด้วยเออคือเขาเขา
เออ
nice มากนะครับแล้วน้องอ่ะน่ารักแล้วสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าน้องเป็นหนึ่งในดาราของสวนสัตว์เลยจัดทำกางเกงตัวนี้ขึ้นมาแล้วใครเป็นพรีเซนเตอร์คุณรู้ไหม
ใครคะ
คุณลองเดาสิ
พวกเรา อ๋อ
ผอ
อ๋
อ๋อพอเขาเขียว
เออ
อ
เหรอ
ผอ.สวนสัตว์คุณณรงค์วิทย์ชดช้อยนะครับเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์เขาเขียวแล้วขอโทษนะตอนแรกเนี่ยจะทำเล่นๆเปิดมาล็อตแรกห้าร้อยตัวเปิดจองปุ๊บเต็มพรึบ
เออ เว็บล่ม
เฮ้ยมันน่ารักไงมันน่ารัก
เราจองไม่ น่ารักจริงแล้วปรากฏพอล็อตที่สอง หนึ่งพันห้าร้อยตัว
ค่ะ
เปิดได้ไม่ถึงชั่วโมงเต็ม
หมดอีก
หมดอีกแล้ว
เต็มอีกนะฮะ
นี่พี่กิ้งก็ทักไปซื้อรอบสามแล้วมีมีกางเกงไซส์เด็ก
กว่าจะสอยมาได้เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เขาให้มาเหรอ
รองพื้นแล้วเนี่ย
ใช่คือคือ
อันนี้เขาเขียวให้มาเหรอ
ป้ากบติดต่อสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าทีมัข่าวอรุณอมรินทร์เนี่ยอยากจะใส่กะปิปลาร้าเพราะว่าน้องๆน่ารักจริงๆนะฮะก็เลยนี่เลยเอามาให้คุณผู้ชมดูว่าน่า
โอ้น่าร ก อืม ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
รักขนาด
ะ
มากครับขอบพระคุณ
ไหน
นี่แล้วเวลาพวกเราใส่ขีดจะไม่เท่ากันนะลองมายืนติดติดกันดิ
มาก ทำไม
เห็นปะคือจริงๆกางเกงอ่ะมันลายเท่ากันทุกตัว
เออ ครับ
แต่ว่าเราสูงไม่เท่ากันอ่ะ
เออแล้วรายได้เนี่ย
ทำไมขอบดิฉันมันต่ำกว่าของคนอื่นอ่ะ
รายได้จากการ
ถกขึ้นมาถกขึ้นมา
ขายกางเกงเขาเอาไปดูแลสวนสัตว์ไง
เอ อก็ช่วยกันอุดหนุน
ดีมาก ดี
ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เลยค่
ครับ
ฮะนี่อยากจะเป็นพี่จองกับคันแลนเป็นบ๊อบมา
ะ
เออ
เล่เฉยเลยกู
อยากเห็นพี่จอมคันแล่นใส่กางเกงกะปิปลาร้าเหมือนกัน
น่ารักนะคะ
ครับขอทัศนะท่านผู้ชมไว้ฝรั่งภูเก็ตกลางใส่สาวไทยด้วยตรีนให้อ่ะ
เออ
มองว่ายังไงหยาบมากหยาบเกินไปขอบคุณทุกความเห็นนะครับ
ครับ
ค่ะส่วนเรามีกางเกงน่ารักไปเที่ยวสวนสัตว์มือถือล่ะคุณผู้ชมพร้อมที่จะเอาไปถ่ายรูปน่ารักน่ารักหรือยังนะคะถ้ายังไม่มีแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ
โอ
มีมือถือรุ่น้สวยๆเสร็จแล้วเซลฟี่รวมกัน
เออโทรกันทันหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะอะไรทุกคนจะต้องมีโทรศัพท์มือถือแล้วไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวพร้อมกันเนื่องจากว่าเขาเปิดโอกาสให้เราเข้าใกล้ชิดน้องกะปิปลาร้า
เออ ไปอุ้มได้
เออคาปิบาร่านะคะคุณผู้ชมให้อาหารน้องได้ด้วยเพราะฉะนั้นไหนๆวันนี้เราใส่กางเกงกะปิปลาร้ามาให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับส่งท้ายวันนี้เลยแล้วกันนะฮะไปดูความน่ารักของน้องกะปิปลาร้าหรือคาปิบาร่าในพื้นที่ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ศรีราชาชลบุรีกันเลยนะครับวันนี้เราทั้งสี่คนขอบคุณที่ติดตามรับชมพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะวัน
ฮะ
ค่ะ
เสาร์เราเจอกันหกโมงตรงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป